จับคันเป็ดขึ้นมาสิจับคันเป็ดให้น้อง
สวัสดีครับวันนี้ผมกับครอบครัวจะเดินทางไปพักกันที่บ้านสีฟ้านะครับซึ่งเป็นกระเตงอยู่กลางทะเลนู่นนะครับ โดยที่พวกเราเนี่ยจะมีเป้าหมายเป็นปลาเล็กและก็ปลาใหญ่นะครับปลาเล็กก็จะมีปลาสีขนปลาสีขนเกาะและก็ปลาทรายนะครับซึ่งที่ผมเลือกเป็นเป้าหมายเนี่ยเพราะว่าปลาพวกนี้สำหรับผมคือเนื้อค่อนข้างจะอร่อยและก็ตกสนุกครับ และในส่วนของปลาใหญ่เนี่ยก็จะมีปลาสากปลากระพงปลาใบปอปลาสละปลาช่อนทะเลและก็พระเอกของเรานะครับก็คือหมึกหอมนั่นเองแม้จะไม่ใช่ปลาแต่นั่นน่ะแหละคือเป้าหมายหลักของเรานะครับและวันนี้เราจะได้ตามเป้าหมายไหมไปดูกันครับ นั่งเรือมาไม่ถึง10นาทีเนี่ยเราก็ถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาถึงปุ๊บเราก็ช่วยๆกันขนของขึ้นไปวางบนบ้านก่อนนะฮะ ถ้ามากับครอบครัวแบบผมเนี่ยของก็อาจจะเยอะหน่อยนะแต่ว่าถ้ามา 1-2 คนเนี่ยของไม่จำเป็นต้องเยอะก็ได้นะสำหรับผมแต่อย่าลืมพวกคันเบ็ด และก็ พวกอุปกรณ์และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวปลาจะเน่าเอานะและก็เดี๋ยวจะไม่มีน้ำเย็นๆกินเอาเนอะ เมื่อขึ้นมาบนบ้านแล้วเนี่ยครับก็จะมีเตียงนอนให้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นห้องนอนและก็จะมีในส่วนของโซนครัวจะมีจานมีช้อนมีพวกเครื่องครัวให้นะครับและใช้เป็นเตาถ่านส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นถังน้ำแข็งและก็พวกที่แขวนหม้อกระทะอย่าลืมอ่านกฎของเขาด้วยนะครับหันหลังไปก็จะเจอเป็นที่ล้างจานแล้วก็จะมีถังน้ำส่วนด้านขวาเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ
ขยะแล้วกินก็ไหว ขยะของอะไรเก่าๆอะไรเดี๋ยวผมขยะ
เจอครับก็คือใหญ่
เฮ้ยปลาดุกปลาดุกปลาดุกพ่อมึงสวิงสวิง
ระหว่างที่กำลังโศกปลาเนี่ยก็เจอปลารังคันนะครับหรือเรียกกันว่าปลาปิ่นแก้วนะครับไซส์ค่อนข้างใหญ่เลยแต่ว่าทั้งตัวเนี่ยมีแต่แผลนะครับ
ตั้งคัน
พันทำอะไรเนี่ย
แผลเต็มตัวเลยนะ
เป็นไร เป็นแผลนะเออ
ตัวใหญ่เลยนะ ใหญ่ เกี่ยวมาได้ไหม
เกี่ยวดิ
ไม่น่าโดนอะ
โศกอยู่หลังบ้านมาสักพักนึงก็มาลองข้างบ้านกันบ้างนะครับมาดูว่าตรงนี้เนี่ยมีไหม โศกจนเมื่อยแล้วก็ยังไม่มีปลามากัดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเรื่องของเวลาหรือเปล่า ที่ผมตกเนี่ยเป็นตอนเที่ยงนะครับ ก็เลยไปเกี่ยวเหยื่อหน้าดินนะครับ ใช้เป็นเหยื่อหอย ตีทิ้งไว้เผื่อจะมีปลามากินนะ
พอใส่เท่านี้
ตอนเกี่ยวเหยื่อหอยเนี่ยค่อนข้างจะเลอะเทอะนะครับ ก็เตรียมน้ำไว้ล้างมือด้วยนะ ถ้าใครใช้เหยื่อนี้ ที่บ้านสีฟ้าเนี่ยตีเหยื่อค่อนข้างจะลำบากนะครับโดยเฉพาะคันที่ยาวๆ
เป็นไร
เพราะว่า หลังคาของตัวบ้านเนี่ยมันจะเกยมานะครับ ทำให้เวลาตีลำบากมากๆ อาจจะ ส่งเหยื่อได้ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ
หมอหอมได้ปลาใหญ่
มาแล้วครับปลาที่ผมต้องการตัวแรกน้องผมเนี่ยตกได้นะครับ
หอมปลาใหญ่ นี่ไงหมดตัวเริ่ม นี่ไง มามัด
โอ้ย
ให้พ่อพันให้แล้ว ให้พ่อพันให้
ย่ากับแม่แล้วก็น้องผมเนี่ยก็ตกกันยาวๆนะครับ ได้พวกปลาเล็กมาก็ประมาณนี้แหละครับ
โอ้ยมึงเฮ้ย อยู่
โอ้ยใหญ่ด้วย
เฮ้ยใหญ่ด้วยเริ่มตัวเบลอเลยตะข่ายมีเปล่า
ปลาอะไร
เฮ้ย
ใบปอยกได้
ไม่พอไม่พอ
ยกได้ปะเป็นแรงๆยกได้
โอ้ ปลากระเบน ชู
โอ้เย
มาคนละ โอ้ย ได้ อะไรอ่ะปลาอะไรอ่ะสลิด
ชื่อถิ่น
สลิด
นั่งตกหมึกอยู่สักพักเนี่ยก็ได้ยินเสียงเจี๊ยวจ้าวกันอยู่ทางหน้าบ้านนะครับ มาดูซิว่าน้องผมจะได้ปลาอะไร
ทำให้น้องหน่อยสิ
อีคุดเอ้ยไม่ใช่สร้อยนกเขา
เออ
ปล่อยปล่อยปล่อยก่อน
ปล่อยคันปล่อยรอบก่อน
ผมไม่มั่นใจนะว่าปลาตัวนี้เขาเรียกกันว่าอะไร แต่ว่า
หอมตกใจหมดเลย
บ้านผมเขาเรียกกันว่าปลาสร้อยนกเขานะครับ ค่อนข้างจะมีไซส์แหละตัวเท่ารองเท้า
ถ่ายรูปนี้ถ่ายรูปหอมถ่ายรูป
นี่หนูวางวะ
ผมกับน้องก็นั่งตกหมึกกันก็ยังไม่มีตัวมาจับนะครับ ก็เลยมาทำกับข้าวกินกันดีกว่า เมนูแรกที่เราจะทำวันนี้เนี่ยก็จะเป็นผัดผักบุ้งนะครับ
เอ้า แม่ทำเป็นยำปลากระป๋องไง
มีหนูอยาก
เมนูแรกเนี่ยเสร็จไปแล้วเราก็มาทำเมนูต่อไปนะครับ ก็คือไข่เจียว เมนูที่3เนี่ยก็จะเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับ ที่แม่ผมนำมาจากบ้านนะ จัดโต๊ะเรียบร้อย enjoy ครับ คืนนี้เนี่ยไม่มีปลาไม่มีหมึกเลยนะครับ ก็จะมีที่ย่าผมตกก็จะเป็นพวกปลาลังคันนะครับ ก็มีพอให้ตกอยู่บ้าง แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ปลา ที่เราอยากได้นะครับ เป็นช่วงเวลาหัวนำขึ้นพอดีเราก็ไม่เสียเวลานะครับ มาตีเหยื่อปลอมกันก่อนเลยเผื่อจะได้ลุ้นปลาสาก ตีไปหลายไม้ก็เงียบมากเลยนะครับ ก็ลองย้ายมุมตีดูบ้าง
เบรกหวานไหมเปล่า ไปที่อีป่ะ
สี่
ล้างมาล้างมา ไปล้างไปไปเล่นไปเล่นไม่ต้องรีบ
อุ้ยใหญ่จริงเนี่ย
เอาแล้วกัน เบรกที่นี่ได้อีกเปล่า หวานไปเบรกก็เดี๋ยวออกเข้าแพเดี๋ยวจบเลย เข้าไหม
เอาไหมลูก โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวโอ้ยพ่อมึงมันงงขนาดนี้พ่อมึงเอาไม่อยู่อ่ะ
อยู่
อยู่ไหม
พอผมโดนไอ้ปลาตัวนี้เนี่ยด้านซ้ายก็ดันมีปลาสากมาไล่กัดลูกปลานะครับ
ไม่ใช่
ได้ตัวโดน
แม่ผมเนี่ยคิดว่าผมกำลังเย่อสู้กับปลาสากด้านซ้ายอยู่นะครับแต่ไม่ใช่เลย
ไม่ของหนูอยู่นี่ โอ้โห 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 โอ้ย
สายที่ผมใช้เนี่ยก็เป็นสาย PE 1นะครับตอนนั้น
อุ้ยหลุดเรียบร้อยเลย
ขาด
เนี่ยหัวก็
เอาไม่อยู่
เรียบร้อยเลยเอาไม่อยู่
ค่อนข้างตื้อนะครับไม่รู้ว่า ควรจะเปิดเบรกสู้กับมันหรือว่า ปิดสู้ดีเพราะกลัวมันจะเข้าไปตรงแพหอยนะครับแต่ก็ นั่นแหละฮะ ไม่เห็นหน้าเลยว่าเป็นตัวอะไร
โอ้โห
คับแค้นใจนะครับก็เลยมาตีใหม่เผื่อมันจะกลับมาซ้ำนะครับแต่ไม่น่าจะได้แล้วแหละ
เนื้อ ตกไปชิ้นหนึ่ง
ใช้เป็นเหยื่อบาโกแลแร่นะครับ มาดูทางฝั่งของน้องผมกันบ้างนะครับเผื่อจะมีอะไร
อุ้ย
โอ้ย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 มีผลมีผลมีผล
อุ้ย ตัวละครับ ตัวละครับ
นี่ เป็นไง
ได้อีกแล้ว
เดี๋ยวอะไร
กุ้งตายเอาเรื่อง
ตายแม่งก็ได้
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
ถ่ายรูปอะไรบอสแม็กเร็วบอสเร็วเร็วเร็วเฮ้ยได้พอแล้ว
ตรงนี้ใช้เป็นเหยื่อจิก5กรัมนะครับ
เปีย
ได้มาแล้วครับไอ้เปียไม่รู้ว่า
นี่เป็นไงเนี่ย
ที่อื่นเขาเรียกกันว่าอะไรนะครับแถวนี้เขาเรียกกันว่าไอ้เปียนะครับปลาตัวนี้ ก็มาดูผลงานที่ย่ากับแม่ผมตกกันนะครับ เป็นพวกปลาเล็กส่วนใหญ่นะครับไอ้สากน้อยเอามาทำไมเนี่ย ตอนเช้านี่ปลากินค่อนข้างจะดุนะครับแต่ว่าต้องรีบทำเวลาหน่อยเพราะว่าน้ำจะขึ้นสุดแล้ว
นี่โดนนะครับ
โอ้ ได้แบงค์ใหญ่ได้ใหญ่ด้วย นี่ตัวใหญ่ด้วยเฮ้ยอุ้ยตัวเบ้อเร่อเลย อะไรวะที่ของกูแม่งไม่แดก อ๋อ
นี่ครับสีขนตัวสุดท้ายของเราไซส์ก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ
อะไรเนี่ย
จริงๆแล้วเราก็ได้พวกไซส์ปลาจานไปเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยแต่ว่าผมต้องขออภัยที่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูด้วยนะครับ
อย่างฉันไม่กิน
เอาละครับก็สิ้นสุดกันแล้วสำหรับทริปวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมทำความสะอาดเก็บของกันให้เรียบร้อยด้วยนะฮะทริปนี้เนี่ยก็ไม่เน้นปลาเยอะนะครับ แต่ว่าเน้นไปที่การพักผ่อนมากกว่า ปลาอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าค่อนข้างสนุกนะครับ ตื่นเต้นดี ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ช่วยกันกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ